สวัสดีครับ พบกับผม นายเด่นรีวิวตามสภาพนะครับ หายไปประมาณ1เดือน วันนี้ผมพามาชมครับ ยักษ์ใหญ่เจ้า MASSYFERGUSUN MF 455 ขนาด 100 แรงม้านะครับ ไถพรวนเปิดหน้า เตรียมดินปลูกอ้อยครับ พื้นที่ 11 ไร่ ครับ วันนี้ให้ เจ้าดำ <laughs> เสาร์อาทิตย์ครับ ให้มาช่วยทำงาน ตรงนี้เป็นรากประดู่นะ นี่ไงต้นมัน นะ ดิน เกือบจะแห้งแล้วครับ ตอนนี้ ปลูกเสร็จก็น่าจะได้ใช้น้ำ น่าจะวางน้ำหยดนะ นี่ครับ ดิน เกือบจะแห้งแล้ว มี บางบริเวณที่มันยังมีพอมีความชื้นอยู่ เนาะ พื้นที่ประมาณ 11 ไร่ครับ เราปรับคูคะนาให้เรียบแล้ว แล้วเราก็ไถนะครับ ไถผาน7เสร็จก็ลงผาน3นะครับ แล้วก็ ทำการปั่นปิด เตรียมปลูกเนาะ วันนี้ เด็กรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดครับ <laughs> อยู่กับรถนะ ทำงานทำการบ้านทำงานโรงเรียนเสร็จแล้วก็ มาช่วย ครอบครัวทำงานแบ่งเบาภาระ ก็อายุยังไม่เยอะครับ อนาคตของชาติ อายุ 14 ปี หรือ 14 ขวบนั่นแหละ พอช่วย พ่อแม่ทำงานช่วยครอบครัวแบ่งเบาภาระได้ เนาะ รับชมกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ยลงดิน หน้าตาครับมีความมุ่งมั่นมาก อยู่ในตู้แอร์ครับแอร์เย็น เพลงเพราะต้องร้องเอาครับ <laughs> วิทยุเสีย <laughs> สุดซอยครับ นี่เราขยายเพิ่มนะครับ พื้นที่ทั้งหมดมัน24ไร่เนาะเราทำนา11ไร่ก่อนหน้านี้ทำนา11ไร่ แล้วก็ปลูกอ้อย13ไร่แต่ตอนนี้เราทำเป็นอ้อยหมดแล้วนะครับพื้นที่ทั้งหมด24ไร่ มีบางบริเวณมันจะเริ่มแข็งแล้ว ผมพาเดินตาม สุดซอยเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับผม เอา พาขึ้นไปชมห้องโดยสาร ตู้แอร์ของแมสซี่มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาขึ้นไปชมครับ นี่ครับหน้าตาของ โชเฟอร์ของเรา ไปเลยลูกพี่ มุ่งมั่นมากครับ <laughs> โอ้ โอ้โห นี่คือบริเวณ ห้องโดยสารนะครับ นี่ครับ เย็นเจี๊ยบ คนขับต้อง ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะ เพราะว่าเอาไว้ซับเหงื่อ <laughs> ถอยลูกพี่ สุดซอยครับ นี่ control เป็นไง โชว์ความคล่องตัวครับเกือบดับครับ <laughs> ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอลงก่อน เกะกะครับ เกะกะคนเขาทำงาน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับบริเวณ พื้นที่ห้องโดยสาร เสร็จแล้วครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะครับ ก็ คลิปนี้ผม เอามานำเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับ แค่นั้น เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม